สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับน้องไอซ์แม็กกู๊ดคาร์นะคะ วันนี้ไอซ์แม็กกู๊ดคาร์นะคะ จะพามาดูรถสวยๆนะคะ ของเต็นท์เรานะคะจะเป็นเต็นท์ อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เรามีรถมากกว่า 200 คันนะคะ แล้วก็มีสาขามากกว่า 5 สาขาเลยนะคะ เราสามารถซื้อรถนะคะได้ ทั่วประเทศเลยนะคะ เราจะพามาดูนะคะ บรรยากาศของหน้าร้านนะคะ ของสาขาเกาะแขกค่ะนะคะไอซ์จะพามาดูนะคะ บรรยากาศรอบๆของแม็กกู๊ดคาร์สาขาเกาะแขกนะคะ ตั้งอยู่บริเวณนะคะ ถนนเลี่ยงเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ จะตั้งอยู่ก่อนถึง ขึ้นสะพานราชภัฏนั่นเองนะคะ อยู่ฝั่งในตัวเมืองเลยนะคะของจังหวัดกำแพงเพชร อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะคะของแม็กกู๊ดคาร์สาขาเกาะแขกนะคะ เราจะมีรถจอดอยู่ประมาณ 20-30 คันนะคะเต็นท์เรานะคะรับประกันรถเกรด A ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม 100%นะคะสำหรับลูกค้าที่ชมคลิปนี้แล้วนะคะ แล้วสนใจอยากจะได้รถใช้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับเราได้ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ออกได้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ ไอซ์จะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้นะคะ สำหรับลูกค้าที่คนสนใจนะคะ ก็คือค่างวดของเราจะเริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 บาทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งหรือกระบะนะคะ ติดต่อสอบถามได้ทางเบอร์โทรศัพท์นะคะ ของไอซ์ตาม หมุดที่ปักไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องไอซ์จะลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ